สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ อันนี้รอบที่ผ่านมาเนอะของวันที่ 23 เนาะ เลขที่เข้านะคะ ที่ม่อนให้ไปก็จะมี 3 เนาะ เลขเด่นเข้านะคะ แล้วก็ 73 เนาะ สำหรับงวดของวันที่ 23 เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงของวันที่ 26 เนาะ ลาวพัฒนาเนาะ เด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้ คิดว่า 7 และ 4 เนาะ 7 และ 4 71 78 74 79 43 48 41 62 และ 12 นะคะ โอเค ส่วนเบิ้ลนะคะ เบิ้ลวันนี้ <coughs> ติดไว้แค่พอขำๆ เนาะ แค่พอขำๆ 77 44 เนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงมันก็ต้องขอโทษทุกๆ คนด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกๆ คนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของม่อนและน้องเงินนะคะ ส่วน FC น้องเงินนะคะ เลขไทย เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเงินจะจับให้ประมาณช่วงเย็นๆ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ